กลัวว่ารถที่ตามมาจะไม่เห็น มีร่มไหม
อ๋อ มี เอาเท้าเหยียบเป็นเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า เล่าหน่อยสิ ยางรถฉันกันรั่วก็จริง แต่ถ้าหากอีกหน่อยเจอที่ไม่กันรั่วล่ะ ฉันจะได้เปลี่ยนเองได้ไง
เธอไม่ต้องหัดหรอก มีฉันอยู่ ทำอะไรเนี่ย
จุ๊บหน่อยสิ เก๊กชะมัด นี่มัน ต้องลุกขึ้นไหมนะ ช่างเถอะ ถึงต่อให้เจอรถขับผ่านไป ก็ไม่มีคนรู้จักพวกเราอยู่ดี
我怎么会迷上你？我在问自己，我什么都能放弃，居然今天难离去。
我会迷上你，我在问自己，我什么都能放弃。
ต้องการความช่วยเหลือไหม
ไม่ต้องค่ะไม่ต้อง ซ่อมรถเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
ซ่อมแล้วก็รีบไปเถอะไปข้างหน้าอีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงฉีหนิงแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
是很残忍，我让你别当真，因为我不敢相信你如此美丽，而且你可爱至极。哎呀，灰姑娘，我的灰姑娘。
คราวก่อนที่มา หิมะยังตกอยู่เลย บ้านเล็กๆถูกหิมะปกคลุมไปหมด ตอนนี้ละลายหมดแล้ว